เราจะมาทดลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะวางแบตเตอรี่ลงไปนะครับว่า มิเตอร์น้ำเราจะหยุดจริงหรือเปล่าเหมือนในคลิปของต่างประเทศนะครับ นี่ครับก็เบาลงนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดลองนะครับ จะวาง แบตเตอรี่นะครับ ไว้ที่มิเตอร์น้ำครับเวลาเราเปิดน้ำนะครับถ้าเราเอาวางลงไปนะครับเขาจะหยุดจริงเหมือนในคลิปต่างประเทศหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับให้ เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการทดลองดูเฉยๆนะครับ ครับก็จะเห็นว่ามิเตอร์น้ำนะครับหมุนนะครับ ก็หมุนเร็วมากนะครับเราเปิดใช้น้ำนะครับ ย้ำนะครับเป็นคลิปการทดลองดูนะครับ ว่าจะได้จริงหรือไม่ได้จริงนะครับ ก็อย่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เรามาทดลองกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางลงไปนะครับ นี่นะครับมิเตอร์น้ำนะครับ ตอนนี้เขาหมุนเบาแล้วนะครับจากก่อนที่เราจะวาง แบตเตอรี่ลงไปนะครับ ถามว่านะครับ ทำไมเขาถึงหมุนช้าลงนะครับที่เราวาง แบตเตอรี่ลงไปนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับ คำตอบก็คือทำไมเขาถึงหมุนช้าลงนะครับ เพราะว่า ผม ทำการเบาน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับมิเตอร์ก็เบาลงนะครับเพราะว่าผมเบาน้ำครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดน้ำแรงๆนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็เปิดน้ำแรงจนสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มิเตอร์เราจะหมุนเร็วหรือเปล่านะครับ นี่ครับเปิดแรงนะครับ มิเตอร์เราก็หมุนแรงนะครับ ตอนนี้ผมจะปิดน้ำนะครับ นี่ครับปิดน้ำนะครับมิเตอร์เราก็หยุดนะครับ ก็สรุปว่าที่คลิปต่างประเทศนะครับ เอามาลงนะครับว่า เราใช้แบตเตอรี่นะครับ ก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาไปวางไว้ที่มิเตอร์น้ำแล้วทำให้กลไกข้างในนะครับ หยุดการทำงานนะครับ หรือจะฝืดหรือช้าลงนะครับ สรุปก็คือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในนี้นะครับเป็นพลาสติกทั้งนั้นนะครับ เพราะเขาก็ safety ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะกระจ่างต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ